ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก สบายดีท่านผู้ฟังที่ฮัก วันเวลาเช่นนี้เจอกับผมเป็นประจำนะครับ กับรายการภาษาลาว เรายังอยู่ชุดสบายดีเวียงจันทน์เหมือนเดิม และลูกศิษย์ของผมเอง ท่านก็ยังไม่ไปไหนเหมือนกันนะครับ ขอเชิญท่านผู้ฟังพบกับอาจารย์พนอแทมนิมอินนะครับ
สบายดี
สบายดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ สวัสดีอาจารย์ชลชาติค่ะ
ครับ สวัสดีอาจารย์พนอนะครับ
คุณชลัมพลัทธารมนะคะ จากโชคชัยสี่ ก็คงจะได้ฟังเรื่องของเพลงสกุดลาว
ครับผม
สกุดคืออะไรคะ
นี่แหละครับ ผมยังหาความหมายไม่ได้เลยครับ
อ้าว คุณชลัมคะ เดี๋ยวดิฉันจะอ่านจดหมายช่วงนี้ ซึ่งอาจารย์ชลชาติเองก็ไปค้นข้อมูลมานะคะ ตั้งแต่ได้รับจดหมายไปนะคะ คุณชลัมพัทธารมยืนยันว่ามีกิจการลูกเสือมานานแล้ว และยังมีลูกเสือหญิงในวงเล็บเนตรนารีมาก่อนไทยเสียอีก
ครับ
คุณชลัมบอกว่าจำเพลงร้องสกุดลาว ได้แม่นยำเลยนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษมาให้ด้วย แล้วก็เขียนเนื้อเพลงมาให้สี่บรรทัดครึ่งนะคะ
ครับ
บอกว่าที่ผมเขียนถึงรายการของอาจารย์ชลชาติ เพื่อให้อาจารย์ผู้เป็นเจ้าของประเทศลาวได้ยืนยัน แล้วขอให้อาจารย์ร้องเพลงนี้ให้ฟังในรายการด้วย อาจารย์ชลชาติช่วยแก้ไขแนะนำภาษาลาวที่ผมเขียนไปนี้ให้ฟังด้วยครับ ผมเขียนจากความจำเมื่อห้าสิบปีก่อน เมื่อครั้งที่ประเทศลาวส่งลูกเสือมาร่วมชุมนุมงานลูกเสือแห่งชาติไทย ที่ค่ายวชิราวุธศรีราชาชลบุรี ผมได้รู้จักพูดคุยกับลูกเสือลาวผู้หญิง ซึ่งมาจากวิทยาลัยดงดก ขอคุณพระคุ้มครองอาจารย์พนอและอาจารย์ชลชาติ ขอแสดงความนับถือชลัมพัทรารม ปลอ สเกา ลาวออกเสียงว่าสกุด
ครับ
อ้าว เชิญอาจารย์ชลชาติตอบเลยค่ะ
ครับ เรื่องลูกเสือนะครับ ผมเองก็ได้กลับไปที่ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ได้สอบถามอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผอ.อยู่ที่โรงเรียนที่บ้านผมเองนะครับ ท่านก็บอกว่าไม่มี นี่ก็คือได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ
แล้วนอกจากผอ.คนนี้อาจารย์ได้คุยกับคนอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
ก็ได้ถามกับคนอื่น ยี่สิบ คนครับ อาจารย์
โอ้ ยี่สิบคน
ครับ
อายุสูงสุดเท่าไหร่คะ
ผอ.ที่โรงเรียนผมอีก สาม ปีก็จะเกษียณแล้วครับ
อีกสามปีเกษียณ
ครับ ส่วนคนอื่นๆนั้นก็มีตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นถึง ห้าสิบ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นจดหมายฉบับนี้เนี่ย คุณชรัมเขียนว่าจากความทรงจำเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน แสดงว่าอายุของกลุ่มคนที่อาจารย์ชลชาติไปเจอ ไม่มีใครรู้จัก
ครับ อาจจะยังเกิดไม่ทัน
<laughs> อาจเกิดไม่ทันจริงๆ เพราะว่าคุณชรัมบอกว่าได้ไปร่วมงานที่ค่ายวชิราวุธศรีราชา
ครับ
แสดงว่าตอนนั้นเนี่ย คุณชลัมก็ต้องอาจจะเป็นนักศึกษาหรือเป็นลูกเสือที่ไปร่วมงานแล้วมีอยู่
ครับ ตามที่ได้คำตอบมาก็คือ ลูกเสือหรือเนตรนารีประเทศลาวไม่มี เขาจะตอบแบบนี้นะครับ แต่ว่าการส่งนักเรียนนักศึกษาไปดูงานในสถานที่นั้นๆก็มีนะครับ
อ๋อค่ะ แต่ว่าอันนี้ข้อมูลจากคุณชลัมบอกว่าได้คุยกับลูกเสือลาวผู้หญิงซึ่งมาจากวิทยาลัยดงดก
ครับ
ถ้ายังไงต้องขอความกรุณาอาจารย์ชลชาติ ตรวจสอบข้อมูลจากวิทยาลัยดงดก ถ้ามีโอกาสนะคะเผื่อจะได้ข้อมูลที่เป็นคำตอบชัดเจน
ครับผม
เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เพลงสกุลลาวนี่จะได้ฟังไหมคะ
ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็เรียนจบมาจากเวียงจันทน์หรือประเทศลาวนะครับ ก็เริ่มเรียนตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงมสามและมหก ก็ไม่เคยได้เรียนลูกเสือเนตรนารีเลยนะครับ
ค่ะ งั้นช่วยอ่าน เฉพาะคำให้คุณผู้ฟังท่านอื่นๆได้ฟังด้วยได้ไหมคะ ยังร้องไม่ได้ติดคุณชลัมไว้ก่อน เผื่อมีโอกาสกลับไปตรวจสอบข้อมูลทางวิทยาลัยดงดก อาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มมา
ครับ
ค่ะ ถ้าอ่านผิดพลาดก็ขออภัยคุณชลัมด้วยนะคะ
ผมจะอ่านเนื้อเพลงสกุดลาวให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับ สกุดลาวจะเป็นคนดีของชาติ พวกเฮาสามารถสร้างชาติได้ถาวร พวกเฮาสกุดลาวต้องเดินด้วยกันเป็นลอม สร้างชาติลาวสะดอนเดินท่อนสกุดลาว พวกเฮาเดินด้วยกันในทันใด ให้ทันสมัยเทียมชาติที่ก้าวหน้า ขอจงเก่งกล้าสมดังพระหฤทัย ขอจงมีจิตใจสมดังสกุดลาว นี่เป็นเนื้อเพลงสกุดลาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณ
ชลัมภัทรารม
ครับ
กรุณาเขียนมาให้
ครับผม
ดิฉันยังคงฝากความหวังไว้กับอาจารย์ชลชาตินะคะ ถ้ามีโอกาสคุยทางโซเชียลมีเดียกับท่านใด
ครับ
อาจจะได้ข้อมูลจากดงดกเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจารย์ชลชาติไปทำการบ้านมาให้คุณชลัมภัทรารมได้ระดับหนึ่ง
ครับ
นะคะ ก็ขอเวลาถ้ามีโอกาสอาจารย์ชลชาติจะทำการบ้านต่อนะคะ คุณชลัมคะ
ครับ ตัวผมเองนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณคุณชลัมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เขียนจดหมายฉบับนี้มา ผมเองก็คงจะตายไปกับประวัติศาสตร์ลาว
ไม่รู้เรื่องตรงนี้เลย <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ได้นะคะ
ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ครับผม
เพราะว่าเกินห้าสิบ
ครับ
ปีแล้ว
ครับผม
นะคะ ฝากจดหมายฉบับนี้ไปเผื่อจะเป็นคุณค่าที่สำคัญหน้าหนึ่งของลาว
ครับผม ครับผม ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ
นะคะ ค่ะ คือคนที่อายุน้อยกว่านี้คงหาไม่ได้
ครับผม
นะคะ เพราะอาจารย์ชลชาติได้หาคนถึง ยี่สิบ คนแต่ยังไม่มีใครรู้จักนะคะ
ครับ
ก็กลับไปที่ดงดกแล้วกันนะคะเผื่อจะมีใครจบมาจากดงดกหรือค้นข้อมูลไปทางดงดกอาจจะได้ข้อมูลเพิ่ม
ครับผม ครับผม
ฝากความหวังไว้ด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีครับผม
ขอบคุณคุณชลัมพัทรารมค่ะ วันนี้ขอฉบับของคุณชลัมพัทรารมก่อนนะคะ อาทิตย์หน้ามีอีกฉบับหนึ่งมารออยู่
ครับผม
ค่ะ มาจากคุณมังชงนบ้านโฮ่งลำพูน
ครับ
ค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
วันนี้อาจารย์มีอะไรมาสอนพวกเราต่อคะ
วันนี้ก็เป็นตอนที่ สามสิบ ผมจะพูดถึงเรื่องอาชีพนะครับ
ค่ะ
ว่าภาษาลาวนั้นเขามีชื่อเรียกอาชีพต่างๆว่าอย่างไรนะครับ
ค่ะ
มาดูคำแรกนะครับ ซาวนา ซาวนา
ชาวนาใช่ไหมคะ
ครับ คำถัดไป สาวไฮ สาวไฮ
เอ น่าจะเป็นชาวไร่
ครับ
อ่า ค่ะ
สาวสวน สาวสวน
คุณผู้ฟังคะ แปลเลยค่ะ ดิฉันก็แปลได้ ชาวสวน
ครับผม คำถัดไปนะครับ ทหาร ทหาร
อันนี้ชัดเจนเลยค่ะ ทหารค่ะ
ครับ ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจ
นายครู นายครู
นายครู ครูไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ ต้องมีคำว่านายด้วย
ครับ
ค่ะ
นายหมอ นายหมอ
อันนี้เราคุ้น เราจำได้ว่าอาจารย์ชลชาติเคยสอนเราแล้ว
ครับผม
หมอหรือนายแพทย์
ใช่ ครับผม
หรือแพทย์หญิง
ใช่ คำถัดไปนะครับ แพทย์ แพทย์
แล้วเหมือนกับหมอไหมคะ
ครับ
แปลว่าเรียกได้สองอย่าง
ใช่ครับ
ค่ะ นายหมอเป็นภาษาลาว
ครับ
แต่แพทย์นี่น่าจะนำมาจากบาลีสันสกฤตกับเขาด้วย
ครับผม
ค่ะ
คำถัดไป พยาบาล พยาบาล
ก็พยาบาล
ครับผม
ค่ะ
ทันตแพทย์ ทันตแพทย์
เหมือนของเราแน่ๆเลย
ใช่ครับ
ทันตแพทย์หมอฟันใช่ไหมคะ
ครับผม นักเรียน นักเรียน
นักเรียน คุณผู้ฟังอาจจะสงสัย เอ๊ะ ยังเรียนหนังสืออยู่ถือเป็นอาชีพได้อย่างไร แต่เราจำได้นะคะ อาจารย์ชลชาติ เวลาเราต้องไปกรอกข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
เขาจะมีช่องว่าอาชีพ
ใช่
เด็กบางคนขีดทิ้งไม่ตอบแต่จริงๆต้องตอบว่านักเรียน
ครับผม
นักศึกษา
ครับผม
ค่ะ
นักฮ้อง นักฮ้อง
นักร้องค่ะ
ครับผม นักแสดงชาย นักแสดงชาย
นักแสดงชาย
ครับผม นักแสดงหญิง นักแสดงหญิง
นักแสดงหญิง
ครับผม คำถัดไปนะครับ นักเขียน นักเขียน
นักเขียนค่ะ
นักดนตรี นักดนตรี
นักดนตรีค่ะ
ครับ คำนี้ท่านผู้ฟังก็คงยังจะจำได้ ภาษาลาวนั้นไม่มีรอเรือและลอลิง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ควบกล้ำนะครับ
ค่ะ
คำถัดไป นักออกแบบ นักออกแบบ
นักออกแบบ
ครับผม
เหมือนคนไทยเลยค่ะ
ใช่ นักบิน นักบิน
นักบินค่ะ
ครับ ช่างไม้ ช่างไม้
ช่างไม้
ครับผม ช่างตัดผม ช่างตัดผม
ช่างตัดผม
ครับ ช่างถ่ายรูป ช่างถ่ายรูป
ช่างถ่ายรูป
ครับ ช่างรถใหญ่ ช่างรถใหญ่
อันนี้ดิฉันงงค่ะ
ครับ
แปลไม่ได้ค่ะ
หมายถึงช่างยนต์นะครับ
อ๋อ อย่างนี้แปลว่ามีรถใหญ่ แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งเหรอคะ ช่างจักรยานก็ต้องเรียกอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ ถ้าเป็นช่างยนต์นะครับ ภาษาลาวก็จะใช้คำว่า ช่างรถใหญ่
ก็คือรถใหญ่เนี่ย บ้านนอกหลายจังหวัดเขาจะเรียกรถยนต์ว่ารถใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นช่างรถจักรยานยนต์นะครับ หรือภาษา
สมัยใหม่เขาเรียกมอเตอร์ไซค์ทับศัพท์ไปเลย
ใหม่ ครับผม ครับ
ค่ะ
ภาษาลาวจะบอกว่า ช่างรถจักร
สร้าง
รถจักร
รถจักร
ครับผม
ค่ะ
รถจักรก็คือรถจักรยานยนต์ในภาษาไทยนั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าจักรยานเฉยๆล่ะคะ
รถถีบ
สร้างรถถีบ
ครับ ก็จะเป็นช่างรถถีบ
เขาไม่มีรอเรือใช่ไหมคะ
มีครับ แต่ไม่ใช้
แต่ไม่ใช้
ครับ ในคำนี้นะครับ
ก็เลยเรียกว่าสร้างรถ
ถีบ
ถีบ
ครับผม
ค่ะ นึกออกแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ มาดูคำถัดไปนะครับ ทนายความ ทนายความ
ทนายความค่ะ
ครับผม วิศวกร วิศวกร
วิศวกร วิศวกรบ้านเราแต่ว่าดูเหมือนภาษาลาวจะออกว่าวิสา
ครับ ครับผม
ยาวกว่าของเราหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เป็นวิ วิสาวกรเลยเหรอคะ
ครับผม
เขียนตรงตัวเลยนะคะ ของเราวิศวกร วอแหวนสระอิ สอศาลา แล้วก็วอแหวนกอไก่รอเรือ อันนี้ดิฉันพูดเรียงตัวนะคะ ไม่ได้สอนเขียนอ่านนะคะ
ครับผม
ค่ะ อ่า เชิญต่อไปค่ะ
คำถัดไปนะครับ บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ หมายถึง
บุรุษไปรษณีย์แน่ๆเลยค่ะ
ครับ บริการ บริการ
อะไรคะ
ก็
มีอาชีพบริการ
เป็นอาชีพหนึ่ง ใช่ครับ
อ๋อ เช่นอะไรบ้างคะอาจารย์ พนักงานโรงแรม พนักงานต้อนรับอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ อ้าว แล้วมีพนักงานต้อนรับด้วยต่างหากไหมคะ
มีครับ
อ้าว งั้นเชิญค่ะ
ครับ เอามาดูคำสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
คำว่า พนักงานต้อนรับ พนักงานต้อนรับ
ก็คือพนักงานต้อนรับ แต่ถ้ามองในงานเขาก็มีหน้าที่ให้บริการด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วใช้ปนกันได้ไหมคะ หรือต้องแยกเลย
แยกครับผม
แยกนะคะ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นพนักงานต้อนรับตามโรงแรม อันนี้เราจะเห็นชัดเจนแต่ว่าอาชีพของเขาโดยรวมก็คืออาชีพให้บริการ
ครับผม ครับผม
ค่ะ โอ้คุณฟังคะ ดิฉันยังไม่มีอาชีพของตนเองในภาษาลาวเลย อาจารย์ชลชาติไม่สอน ดิฉันถามค่ะ
ว่า
ดิฉันเป็นข้าราชการ ภาษาลาวมีคำเรียกอาชีพนี้ไหมคะ
ภาษาลาวนะครับ จะใช้คำว่า พนักงานรัฐการ
พนักงานรัฐการ
ครับผม เนื่องจากประเทศลาวนั้นไม่มีการปกครองแบบระบบพระมหากษัตริย์นะครับ
อ๋อค่ะ
ประเทศลาวเรียกว่า ประธานประเทศ
ประธานเลยนะคะประธานประเทศ
ครับผม ครับผม
เพราะไม่มีควบกล้ำ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เราก็ได้รู้จักที่ประเทศลาวไม่มีอาชีพนี้
ครับผม
ก็เลยไม่มีคำแปลให้ดิฉันว่าข้าราชการเป็นยังไง แต่ถ้าจะเรียกก็มีศัพท์แปลให้เรียกได้ แต่ที่นั่นไม่มี
ครับ ก็คือ ครับ ก็คือรัฐการนะครับ
ค่ะ
ประเทศลาวจะใช้คำว่า รัฐการแทนคำว่าราชการนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากอยู่ที่
การปกครอง
การ ปกครองใช่ครับ
ค่ะต่างจากประเทศไทยของเรา อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะ ซึ่งอาจารย์ชลชาติก็หามาฝากเรานอกเหนือจากสอนภาษาเราด้วย
ครับ
คุณผู้ฟังจดทันกันหรือเปล่าคะ แต่ดิฉันคิดว่าวันนี้ไม่ยาก
ไม่ยากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อาชีพต่างๆในภาษาลาวนั้นก็มีชื่อเรียก
คือเหมือนเหมือนใช่แต่ออกเสียงต่างกันเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ เพราะว่ารูปแบบของภาษาหนึ่งถึงจะใกล้เคียงกัน แต่ก็ต้องมีความเป็น
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับผม
ค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ครับมาดูประโยคตัวอย่าง ประโยคแรก ข้อยเป็นชาวนา ข้อยเป็นชาวนา หมายถึง ผมเป็นชาวนา ประโยคถัดไป ข้อยเป็นชาวไร่และชาวสวน ข้อยเป็นชาวไร่และชาวสวน หมายถึง
โอ้โห
ผมเป็นชาวไร่และชาวสวน พ่อของข้อยเป็นทหาร พ่อของข้อยเป็นทหาร ก็หมายถึงพ่อของผมเป็นทหารนะครับ แม่ของข้อยเป็นตำรวจ แม่ของข้อยเป็นตำรวจ หมายถึงแม่ของผมเป็นตำรวจในภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป อ้ายของข้อยเป็นนายครู อ้ายของข้อยเป็นนายครู หมายถึงพี่ชายของผมเป็นครูนะครับ ประโยคถัดไป เอื้อยของข้อยเป็นนายหมอ เอื้อยของข้อยเป็นนายหมอ หมายถึงพี่สาวของผมเป็นหมอนั่นเองนะครับ ประโยคถัดไป หมู่ของข้อยเป็นแพทย์ หมู่ของข้อยเป็นแพทย์ ก็หมายถึงเพื่อนของผมเป็นแพทย์นั่นเองนะครับ แฟนของข้อยเป็นพยาบาล แฟนของข้อยเป็นพยาบาล หมายถึงแฟนของผมเป็นพยาบาล ประโยคถัดไป น้องชายของข้อยเป็นทันตแพทย์ น้องชายของข้อยเป็นทันตแพทย์ หมายถึงน้องชายของผมเป็นทันตแพทย์นั่นเองนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือหมอฟันนะครับ
ค่ะ
ถ้าแปลเป็นภาษาลาวก็คือหมอแข้วนะครับ
หมอแข้ว
เอามาดูประโยคถัดไปนะครับ พี่น้องของข้อยเป็นนักเรียน พี่น้องของข้อยเป็นนักเรียน หมายถึงญาติของผมเป็นนักเรียนนะครับ คำคำนี้นะครับ ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัย เอ๊ะ คำว่าพี่น้องมาจากไหนนะครับ คือคนลาวนั้นเราจะใช้คำนี้แทนคำว่าญาติก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างเช่นจะบอกว่าข้อยมีพี่น้องอยู่บ้านนี้ ฟังอีกครั้งนะครับ ข้อยมีพี่น้องอยู่บ้านนี้ ก็หมายถึงผมมีญาติอยู่บ้านหรือหมู่บ้านนี้นั่นเองนะครับ
แถวๆนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นคำว่าพี่น้องกับคำว่าญาติในภาษาไทย สองคำนี้ก็คือเป็นทั้งภาษาลาวและคำแปลภาษาไทยที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไปนะครับ ป้าของข้อยเป็นนักฮ้อง ป้าของข้อยเป็นนักฮ้อง หมายถึงป้าของผมเป็นนักร้องนั่นเองนะครับ ลุงของข้อยเป็นนักแสดงชาย ลุงของข้อยเป็นนักแสดงชาย หมายถึงลุงของผมเป็นนักแสดงชายนั่นเองนะครับ ประโยคถัดไป อาของข้อยเป็นนักแสดงหญิง อาของข้อยเป็นนักแสดงหญิง หมายถึง อาผู้หญิงของผมเป็นนักแสดงหญิงนะครับ หรือภาษาไทยก็มีใช้อยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะดิฉันงงตรงที่อาจารย์ต้องแปลคำว่า อาของค่อยเป็นนักแสดงหญิง พอแปลเป็นภาษาไทยอาของอาจารย์เนี่ยต้องระบุเพศด้วย อันนี้มันมีข้อแตกต่างยังไงหรือเปล่าคะ
แตกต่างครับ ถ้าเป็นผู้ชายจะบอกว่าอาว
อ๋อค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิง อา
จะเรียกว่าอาใช่ครับ
อ๋อจึงเป็นอาผู้หญิงนะคะ คุณผู้ฟังลืมหรือเปล่าเอ่ย ดูเหมือนอาจารย์ชลชาติจะเคยสอน
เรื่องของ
ญาติไปแล้ว
ญาติใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแปลให้ฟังอีกครั้งนะครับ อาผู้หญิงของผมเป็นนักแสดงหญิงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป ค่อยเป็นนักเขียน ค่อยเป็นนักเขียน หมายถึงผมเป็นนักเขียนนะครับ ค่อยเป็นนักออกแบบ ค่อยเป็นนักออกแบบ หมายถึงผมเป็นนักออกแบบนั่นเอง ประโยคถัดไป ค่อยต้องการเป็นนักดนตรี ค่อยต้องการเป็นนักดนตรี หมายถึงผมต้องการเป็นนักดนตรีนั่นเองนะครับ ประโยคถัดไป เจ้าเป็นช่างไม้หรือบอ เจ้าเป็นช่างไม้หรือบอ หมายถึงคุณเป็นช่างไม้หรือไม่นะครับ ประโยคถัดไป บอ ค่อยเป็นช่างตัดผม บอ ค่อยเป็นช่างตัดผม หมายถึงไม่ หรือจะบอกว่าไม่ใช่ก็ได้นะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คือไม่ ผมเป็นช่างตัดผม ประโยคถัดไป เจ้าเป็นช่างถ่ายรูปบอ เจ้าเป็นช่างถ่ายรูปบอ หมายถึงคุณเป็นช่างถ่ายรูปไหม แมน และข้อยยังเป็นช่างรถใหญ่นำ แมน และข้อยยังเป็นช่างรถใหญ่นำ หมายถึงใช่ และผมยังเป็นช่างยนต์ด้วยนะครับ มาดูประโยคถัดไป เจ้าเป็นทนายความ เจ้าเป็นทนายความ หมายถึงคุณเป็นทนายความนั่นเองนะครับ ข้อยเป็นวิศวกร ข้อยเป็นวิศวกร หมายถึงผมเป็นวิศวกรนะครับ ข้อยเป็นบุรุษไปรษณีย์ ข้อยเป็นบุรุษไปรษณีย์ หมายถึงผมเป็นบุรุษไปรษณีย์ และประโยคสุดท้าย เจ้าเป็นพนักงานต้อนรับ เจ้าเป็นพนักงานต้อนรับ หมายถึงคุณเป็นพนักงานต้อนรับนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่างที่ผมได้นำมาฝากท่านผู้ฟัง ส่วนท่านผู้ฟังหรือมีญาติมิตรเป็นอาชีพอะไรนั้น ก็สามารถนำคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆเหล่านี้ไปต่อเติมประโยคนั้นๆได้นะครับ เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าตัวเราเองญาติมิตรเพื่อนมีอาชีพเป็นอะไรบ้างนะครับ
บางครั้งเนี่ยนะคะ การที่สมาชิกในครอบครัวมีอาชีพอะไรเนี่ย มันก็บอกภาพรวมของสังคมในบ้านและก็ชุมชนนั้นด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ ก็เราได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจมากๆใกล้ตัวเราเยอะแยะเลยนะคะ
ครับผม
สงสัยจะต้องไปถึงช่วงของสรุปคำศัพท์กันแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณผู้ฟังท่านใดจดไม่ทันก็มาทวนกันตรงนี้นะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
ครับท่านผู้ฟังเรามาสรุปคำศัพท์กันนะครับ คำแรก ซาวนา ซาวนา หมายถึง
ก็แปลว่าชาวนาค่ะ
ครับ สาวไฮ สาวไฮ
แปลว่าชาวไร่ค่ะ
สาวสวน สาวสวน
ชาวสวน
ทหาร ทหาร
ทหาร
ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจ
นายครู นายครู
ครู
นายหมอ นายหมอ
หมอ
แพทย์ แพทย์
แพทย์ จริงๆก็คือหมอนั่นแหละนะคะ ใช้ได้สองคำใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
พยาบาล พยาบาล
พยาบาล
ทันตแพทย์ ทันตแพทย์
ทันตแพทย์หรือหมอฟันนะคะ
ครับ นักเฮียน นักเฮียน
นักเรียนค่ะ
นักฮ้อง นักฮ้อง
ก็คือนักร้อง
ครับ นักแสดงชาย นักแสดงชาย
นักแสดงชายค่ะ
นักแสดงหญิง นักแสดงหญิง
นักแสดงหญิงค่ะ
นักเขียน นักเขียน
นักเขียน
นักดนตรี นักดนตรี
นักดนตรีค่ะ
นักออกแบบ นักออกแบบ
นักออกแบบค่ะ
นักบิน นักบิน
นักบินค่ะ
ช่างไม้ ช่างไม้
ช่างไม้ค่ะ
ช่างตัดผม ช่างตัดผม
ช่างตัดผมค่ะ
ช่างถ่ายรูป ช่างถ่ายรูป
ช่างถ่ายรูปค่ะ
ช่างรถใหญ่ ช่างรถใหญ่
ช่างยนต์ค่ะ
ทนายความ ทนายความ
ก็ทนายความนั่นแหละค่ะ
วิศวกร วิศวกร
วิศวกรค่ะ
บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์
ก็คือบุรุษไปรษณีย์ค่ะ
บริการ บริการ
ก็ผู้ที่ทำหน้าที่บริการนะคะ
และคำสุดท้าย พนักงานต้อนรับ พนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ฟัง ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สามสิบ ผมก็ได้พูดถึงเรื่องของอาชีพ หน้าที่การงาน พร้อมตัวอย่างประโยคมาฝากท่านผู้ฟัง หวังว่าคงจะได้ความรู้มากเลยทีเดียว เอาเลยครับท่านผู้ฟัง พอมาถึงตรงนี้นะครับ เวลาของทางรายการก็หมดนะครับ ผมอาจารย์ชลชาติภูวงศาและ
ดิฉันพนอธรรมเนียมอินค่ะ
ก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดี
สวัสดีค่ะ